ช่วงสายวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เวลาประมาณ เก้าโมงสี่สิบ นาทีครับ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบต.หนองสิทธิ์ของเราครับ ได้รับแจ้ง ว่ามีเหตุไฟไหม้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนครับ อยู่ที่บ้านตาดทองตำบลเมืองแกอำเภอท่าตูมครับ สำหรับเหตุไฟไหม้ครั้งนี้นะครับ ก็เป็นครั้งที่สองนะครับที่หน่วยงานหน่วยป้องกันของเราได้ออกปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็คือเคสแรกนะครับของเดือนนี้นะครับ ก็คือที่บ้านนนงิ้วนะครับบ้านนั้นก็ โดนไหม้วอดทั้งหลังเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะมีคำแนะนำครับมาบอกเล่าให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ที่เผชิญเหตุไฟไหม้บ้านนะครับ ไฟไหม้บ้านหรือว่าไฟไหม้ที่อยู่ของท่านนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเราแนะนำว่าให้ท่านตั้งสตินะครับจากนั้นครับขั้นตอนที่สองก็คือตัดกระแสไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สามครับก็คือถ้า บ้านท่านใช้น้ำประปาก็คือต่อน้ำจากก๊อกนะครับ ต่อน้ำประปาครับฉีดนะครับฉีดควบคุมเพลิงไว้ก่อนนะครับ หรือไม่ถ้ามีถ้าไม่มีครับก็อาศัยบ้านข้างๆ หรือว่าถ้ามีครูถังครับก็ญาติพี่น้องนะครับ บ้านใกล้เรือนเคียงช่วยกันนะครับ ช่วยกันนะครับ เพราะว่าถ้าท่านรอรถดับเพลิงนะครับ หรือว่าหน่วยกู้ภัยไปถึงนะครับ กว่าจะไปถึงครับรถดับเพลิงนะครับ เป็นรถขนาดใหญ่นะครับ ที่มีน้ำหนักเยอะ การวิ่งนะครับจะไม่สามารถทำความเร็วได้นะครับ อย่างเช่นจะไปแต่ละที่นี่ก็ใช้เวลาอย่างต่ำ ห้าถึงหก นาทีนะครับ ซึ่งถ้าเป็นไฟถ้าเป็นบ้านไม้เนี่ย ไฟก็จะโหมได้เร็วแล้วก็แรงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำคัญก็คือท่านจะต้องช่วยตัวเองก่อนนะครับ ด้วยการที่ควบคุมเพลิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายน้ำ สายต่อประปาดับเพลิง หรือว่า พี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงครับ ช่วยกันเอาน้ำสาดนะครับ รอระหว่างที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะครับ อย่ารอนะครับ อย่ารอเพราะว่าร้อยทั้งร้อยครับ ถ้าท่านรอรถดับเพลิง หรือว่ารถน้ำอะไรไปถึงเนี่ยนะครับ โอกาสที่ทรัพย์สินท่านจะ ไหม้หมดเนี่ยมีโอกาสสูงมากๆครับ แทบจะว่า ไม่ถึง ส่วนใหญ่นะครับที่เจอนะครับก็คือเหลือไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทำอะไรได้ทำไปก่อนนะครับ อย่ารอให้หน่วยกู้ชีพ หรือว่าหน่วยกู้ภัยไปถึง หรือว่าบางท่านเนี่ยพอหน่วยกู้ชีพ หรือว่าหน่วยกู้ภัยไปถึงอะไรครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะยืนมองยืนดูครับ ไม่ได้ช่วยกันที่จะดับเพลิงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะช่วยนะครับ ช่วยเหลือกันนะครับ ช่วยเหลือกัน เพราะว่าอย่าอย่าอาศัยพึ่งแค่ว่ารถดับเพลิง หรือว่าหน่วยกู้ชีพไปถึงเท่านั้นนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกไปครับ ก็คือมันมี มันมีข้อจำกัดในเรื่องของการทำความเร็วของรถน้ำที่จะไปถึงนะครับ เพราะว่าหลายท่านก็ประชาชนหลายท่านก็ไม่เข้าใจครับ อุ้ยกว่ารถไฟกว่ารถน้ำเทศบาล กว่ารถน้ำอบตจะมา มัวทำอะไรอยู่ นะครับหลายท่านไม่เข้าใจในจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้พี่น้องประชาชนทำความเข้าใจณจุดตรงนี้นะครับช่วยกันนะครับก็คือเริ่มต้นนะครับก็คืออย่างที่บอกไปครับหนึ่งตั้งสตินะครับสองตัดกระแสไฟฟ้านะครับสามถ้ามีน้ำต่อน้ำจากก๊อกประปาหรือว่าน้ำจากบ้านใกล้เรือนเคียงหรือว่าห้วยหนองคลองบึงบริเวณใกล้ๆครับตักไปสาดไประงับเพลิงไว้ก่อนครับมันจะช่วยเวลาเจ้าที่ไปถึงเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยลดความเสียหายนะครับมันก็จะมีทรัพย์สินบางส่วนนะครับที่ท่านยังสามารถยังใช้ประโยชน์ได้ยังยังก็คือไม่ไม่หมดตัวนะครับไม่ไม่ไม่จนจนอันนี้เกินไปนะครับไม่ไม่จนแบบว่าหมดสภาพนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับอย่าลืมนะครับสาม สามสิ่งที่สำคัญก็คือหนึ่ง นะครับตั้งสติสองตัดไฟครับเพราะว่าถ้าท่านไม่ตัดไฟครับเจ้าหน้าที่ไปถึงก็ถ้าไม่ตัดไฟเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถดับไฟได้ดับไฟได้เพราะว่าไฟฟ้ามันจะมากับน้ำนะครับเพราะฉะนั้นการตัดไฟท่านก็ต้องตัดไฟนะครับแล้วก็สามครับถ้าทำอะไรได้ก่อนก็ทำแล้วก็สี่ครับถ้าเจอเจ้าหน้าที่ไปนะครับก็ถ้าท่านกำลังดับไฟก็ช่วยกันครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับมันก็จะช่วยลดความเสียหายที่เกิดขึ้นกับชีวิตและทรัพย์สินของท่านได้นะครับครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นสาระประโยชน์นะครับให้กับพี่น้องประชาชนเวลาที่ท่านเผชิญเหตุไฟไหม้บ้านเรือนนะครับท่านก็สามารถที่จะทำการควบคุมเพลิงด้วยตัวเองไว้ก่อนนะครับเป็นในเบื้องต้นนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ยังเข้าใจว่าเทศบาลอบต หรือว่าหน่วยกู้ชีพหน่วยกู้ภัยเนี่ยมีรถดับเพลิงเดี๋ยวเขาก็จะเป็นฮีโร่มาช่วยเราซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบนั้นมีน้อยมากครับเว้นแต่ว่าบ้านท่านอยู่ติดอบตหรือเทศบาลหรือว่าหน่วยกู้ชีพที่มีรถดับเพลิงแบบนั้นครับสามารถที่จะช่วยได้อย่างทันท่วงทีนะครับแต่ถ้า บ้านท่านอยู่ห่างไกลจากเทศบาลหรืออบตสัก หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรนี่ก็ถือว่าไกลนะครับรถอาจจะต้องใช้เวลาถึง สามถึงสี่ นาทีกว่าจะไปถึงนะครับและถ้าอยู่ไกลกว่านั้นครับก็ยิ่งจะใช้เวลามากกว่านั้นครับซึ่งระหว่างช่วงเวลา สองถึงสาม นาทีเนี่ยการไหม้ของไฟครับก็จะโหมแรงมากพอสมควรครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ระงับเหตุนะครับไม่ไม่ช่วยกันดับเพลิงตั้งไม่ช่วยกันควบคุมเพลิงนะครับก็มีโอกาสที่ทรัพย์สินท่านจะเสียหาย เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับและอย่างที่บอกครับ รถน้ำนะครับหรือว่ารถดับเพลิงนะครับยิ่งน้ำหนักเยอะ ก็ต้องทำความเร็วได้ช้านะครับเพราะฉะนั้นกว่าจะไปถึงนะครับ ทรัพย์สินของท่านอาจจะเสียหายไปเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรได้ทำไปก่อนนะครับแล้วว่าแล้วก็เมื่อหน่วยกู้ชีพหน่วยกู้ภัยไปถึงครับถ้าท่านยัง สามารถที่จะช่วยหิ้วน้ำช่วยอะไรมาช่วยรถครับก็ทำครับไม่ต้องไปยืนดูไม่ต้องไปยืนมุงไม่ต้องไปยืน รอนะครับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานครับช่วยกันคนละไม้คนละมือครับมันก็จะช่วยลดความสูญเสียในทรัพย์สินของเราได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นครับต้องอยู่ในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับไม่ใช่ว่าดับเพลิงแล้ววิ่งเข้าไปสาดในตัวบ้านวิ่งเข้าไปข้างในเนี่ยอันนี้อันตรายหรือว่าดับไฟโดยที่ยังไม่ตัดกระแสไฟฟ้าอันนี้เราก็ไม่แนะนำนะครับทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยด้วยนะครับก็ฝากแชร์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานเป็นความรู้และก็ เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนด้วย เพราะว่าที่ผ่านๆมาครับในกรณีที่เกิดเหตุไฟไหม้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนครับก็มักจะมีประเด็นดราม่านะครับเวลาที่ หน่วยกู้ภัยหรือว่าหน่วยกู้ชีพนะครับหรือว่ารถน้ำเนี่ยไปถึงช้านะครับพี่น้องประชาชนที่ไม่เข้าใจกระบวนการทำงานครับก็จะมีเสียงบ่นนะครับ หรือว่าเสียงต่อว่าอย่างเช่น ทำไมไม่มาวันพรุ่งนี้ไฟไหม้หมดแล้วทำไมมาช้าจังนะครับ เจ้าหน้าที่งานป้องกันทำงานล่าช้านะครับซึ่งเป็นคำพูดที่บางครั้งนะครับมันเป็นการบั่นทอนกำลังใจของเจ้าหน้าที่ที่ไปปฏิบัติงานนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เหล่านี้นะครับเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่ มีจิตอาสานะครับแล้วก็เสียสละครับเพราะว่าการไปดับเพลิงหนึ่งครับต้องเผชิญทั้งความร้อนนะครับความร้อนจากเปลวไฟนะครับแล้วก็ไหนจะควันอีกครับต้องสำลักทั้งต้องโดนทั้งความร้อนแล้วก็ต้องสำลักควันไฟนะครับซึ่งเป็นงานที่อันตรายมากๆนะครับเราก็ไม่อยากให้เกิดกรณีที่ สร้างความเข้าใจผิดนะครับหรือว่าเกิดการกระทบกระทั่งนะครับระหว่างพี่น้องประชาชนกับเจ้าหน้าที่ที่ไปปฏิบัติหน้าที่นะครับเพราะว่าในความเป็นจริงไม่มีใครหรอกครับที่อยากจะเห็นบ้านเรือนหรือทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนครับถูกไฟไหม้วอดไปต่อหน้าต่อตานะครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนเข้าใจตรงนี้